ทุกสิ่งที่ Elon Musk สร้างขึ้นกำลังปูทางไปสู่ดาวอังคาร นั่นคือแนวคิดที่ว่าทุกบริษัท ทุกเทคโนโลยี และทุกนวัตกรรมที่ Elon Musk สร้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็น SpaceX Tesla Starlink Neuralink ไปจนถึง Optimus หุ่นยนต์ของ Tesla ล้วนเป็นชิ้นส่วนเล็กๆ ที่ประกอบกันเป็นภาพใหญ่ ภาพแห่งการพามนุษย์ไปตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคาร และวันนี้ผมจะอธิบายแบบนักวิเคราะห์ ว่าภาพใหญ่นั้นทำงานอย่างไร เชื่อมโยงกันแบบไหน และทำไมสิ่งที่มัสทำอยู่ตอนนี้ อาจกลายเป็นแกนกลางของเศรษฐกิจอวกาศในอนาคตได้ หนึ่ง. ทำไมต้องดาวอังคาร ก่อนจะไปถึงเทคโนโลยี เราต้องเข้าใจแรงผลักดันหลักก่อน มัสเชื่อว่ามนุษย์ควรเป็นสิ่งมีชีวิตหลายดาวเคราะห์ เพื่อเพิ่มโอกาสรอดพ้นจากเหตุการณ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นสงคราม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือภัยธรรมชาติระดับดาวเคราะห์ แต่นอกจากเหตุผลด้านการอยู่รอดแล้ว มันยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่คนมักมองข้าม นั่นคือ แรงผลักดันทางธุรกิจและเทคโนโลยี การผลักดันมนุษย์ออกไปนอกโลกทำให้เกิดนวัตกรรมจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่นำกลับมาใช้บนโลกได้ทันที เช่น ระบบพลังงานใหม่ วัสดุใหม่ โลจิสติกหุ่นยนต์ การสื่อสารผ่านดาวเทียม และระบบอัตโนมัติขั้นสูง พูดง่ายๆคือ แม้เรายังไม่ไปดาวอังคาร แต่นวัตกรรมที่สร้างขึ้นเพื่อเป้าหมายนั้น จะเป็นกำไรเชิงเศรษฐกิจที่เราเห็นได้ตั้งแต่ตอนนี้ สอง. SpaceX และ Starship หัวใจของแผนสู่ดาวอังคาร ถ้า Tesla คือธุรกิจรายได้หลัก SpaceX คือยานหลักที่จะพามนุษย์ออกไป และหัวใจของ SpaceX คือ Starship Starship ถูกดีไซน์มาเพื่อรองรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่จรวดใด ๆ เคยทำได้มากกว่าแต่ก่อนทำด้านขนาด น้ำหนักบรรทุก และความตั้งใจให้มันใช้ซ้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเครื่องบิน ถ้าเปรียบเทียบกับการบินพาณิชย์ โลกของเราเคยอยู่ในยุคที่เครื่องบินใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง จนกระทั่งเราคิดวิธีใช้ซ้ำได้ การเดินทางทางอากาศถึงถูกทำให้เข้าถึงได้ในราคาถูกลงอย่างมหาศาล มัสเชื่อว่าการเดินทางสู่อวกาศก็จะเหมือนกันทุกประการ และ Starship คือเครื่องบินลำแรกของยุคใหม่ ความสามารถสำคัญมี สาม อย่างคือ บรรทุกได้ขนาดหนักมาก ทั้งคน ทั้งคอนเทนเนอร์ ทั้งหุ่นยนต์ก่อสร้าง และเครื่องจักรต่างๆ ใช้ซ้ำได้ลดต้นทุนต่อเที่ยวอย่างไม่น่าเชื่อ รองรับการเติมเชื้อเพลิงในวงโคจร จุดนี้สำคัญที่สุดเลย เพราะหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องพกเชื้อเพลิงจากพื้นโลกทั้งหมดอีกต่อไป การทำงานแบบนี้ช่วยให้ Starship บินไปดาวอังคารได้จริง และบินกลับมาได้ด้วย สาม. การผลิตแบบจำนวนมาก เบื้องหลังที่หลายคนไม่เคยมองเห็น ในมุมของนักลงทุน จุดที่ผมอยากให้จับตาเป็นพิเศษ คือ SpaceX ไม่ได้มอง Starship เป็นยานพิเศษที่ผลิตแค่ไม่กี่ลำ แต่กำลังจะทำเหมือน Tesla คือผลิตแบบโรงงานอุตสาหกรรม ผลิตแต่ละลำให้เร็วขึ้น ราคาถูกลง เชื่อถือได้มากขึ้น เหมือน iPhone รุ่นใหม่ที่ผลิตออกมาเป็นซีรีส์ สิ่งนี้จะทำให้การเดินทางสู่อวกาศ กลายเป็นระบบโลจิสติกแบบใหม่ และมีผลต่อเศรษฐกิจโลกในอนาคตได้ คิดแบบนี้ก็ได้ ถ้า Tesla ลดต้นทุนรถยนต์ SpaceX ก็กำลังลดต้นทุนของการไปอวกาศเช่นเดียวกัน สี่. การผลิตเชื้อเพลิงบนดาวอังคาร ไอ เอส อาร์ ยู การบินไปดาวอังคารไม่ใช่เรื่องยากที่สุดนะครับ การบินกลับมาในต้นทุนที่ยอมรับได้ต่างหากที่ยากกว่า และมัสแก้โจทย์นี้ผ่านสิ่งที่เรียกว่า ไอ เอส อาร์ ยู In situ Resource Utilization หรือการใช้ทรัพยากรบนดาวอังคารเพื่อผลิตเชื้อเพลิง แนวคิดคือใช้คาร์บอนไดออกไซด์บนดาวอังคารมารวมกับน้ำแข็งในพื้นดิน เพื่อผลิตมีเทนและออกซิเจน ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงของ Starship ถ้าทำได้สำเร็จ มันหมายความว่าเราจะมีสถานีเติมน้ำมันบนดาวอังคาร เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ที่เราสามารถเดินทางไปดาวอื่นได้แบบไปกลับ โดยไม่ต้องพกทุกอย่างไปตั้งแต่ต้น ทำไมเทสลาจึงเกี่ยวข้องโดยตรง หลายคนเข้าใจว่าเทสลาทำรถยนต์ไฟฟ้า แต่ถ้าเรามองผ่าน layer ของรถ เทสลาคือบริษัทพลังงานระดับโลก และการตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคารต้องการพลังงานจำนวนมหาศาล เทสลามี สาม เทคโนโลยีที่มีผลต่อภารกิจดาวอังคารโดยตรง หนึ่ง. เทคโนโลยีแบตเตอรี่ สามารถเก็บพลังงานจากโซลาร์เพื่อนำไปใช้ในตอนกลางคืน สอง. ระบบ solar roof และโซลาร์ฟาร์ม ดาวอังคารมีแสงสว่างน้อยกว่าโลกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่เทสลาออกแบบระบบโซลาร์และแบตเตอรี่ให้มีประสิทธิภาพสูงมากอยู่แล้ว สาม. ระบบการจัดการพลังงานอัจฉริยะของเทสลาสามารถควบคุมการใช้พลังงานให้สมดุล ซึ่งสำคัญมากสำหรับฐานมนุษย์บนดาวอังคารที่ต้องพึ่งพาพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเทสลาสร้างรถไฟฟ้าสำหรับโลก แต่เทคโนโลยีของเทสลาก็กำลังจะเป็นระบบพลังงานของดาวอังคารไปพร้อมกันด้วย หก. Starlink เครือข่ายสื่อสารระหว่างดาว การตั้งฐานมนุษย์โดยไม่สื่อสารได้มันเป็นไปไม่ได้ นั่นทำให้ Starlink เข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ความเร็วสูง ครอบคลุมทุกพื้นที่ delay ต่ำที่สุดเท่าที่ระบบดาวเทียมเคยทำได้ ในอนาคต Starlink จะกลายเป็นระบบสื่อสารระหว่างโลกไปดาวอังคาร รวมถึงสื่อสารระหว่างฐานที่ตั้งอยู่บนดาวอังคารด้วย และในมุมธุรกิจ Starlink คือเครื่องพิมพ์เงิน ที่ช่วยให้ SpaceX มีรายได้ไปต่อยอดภารกิจดาวอังคาร โดยไม่ต้องพึ่งเงินภาครัฐมากอย่างในอดีต แปด. หุ่นยนต์ Tesla Optimus แรงงานก่อสร้างแห่งดาวอังคาร ถ้าเราจะตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคาร เราต้องการแรงงาน และแรงงานนั้นไม่ใช่มนุษย์ในช่วงแรก เพราะการส่งมนุษย์ไปคือความเสี่ยงสูง ทั้งรังสี อุณหภูมิต่ำ และความกดดันที่ไม่สามารถอยู่นอกที่พักได้ หุ่นยนต์จะเป็นคำตอบและ Optimus ของ Tesla ถูกพัฒนาเพื่อทำงานซ้ำๆแทนมนุษย์ ในแง่ธุรกิจ หุ่นยนต์นี้จะถูกใช้ในโรงงาน Tesla ก่อน เพื่อให้ระบบการผลิตเสถียร จากนั้นเทคโนโลยีทั้งหมดจะถูกส่งไปทางภารกิจอวกาศ ในระดับอุตสาหกรรม Optimus อาจกลายเป็นแรงงานสำคัญที่จะไปสร้างบ้านบนดาวอังคาร ก่อนมนุษย์มาถึง แปด. Neuralink กับด้านกายภาพของมนุษย์ การใช้ชีวิตบนดาวอังคารเต็มไปด้วยความเสี่ยงทางสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียมวลกระดูก สภาวะความเครียด ปัญหาจิตใจจากการอยู่โดดเดี่ยว รวมถึงปัญหาด้านระบบประสาทจากรังสีคอสมิก เทคโนโลยีสมองคอมพิวเตอร์ของ Neuralink แม้ในปัจจุบันจะพัฒนาเพื่อใช้ทางการแพทย์บนโลก แต่มัสก์มองไกลไปกว่านั้น คือการมีระบบเฝ้าดูสุขภาพแบบเรียลไทม์ที่จะช่วยให้มนุษย์ตัดสินใจได้ดีขึ้น หรือแม้แต่สนับสนุนการควบคุมเครื่องจักรบนดาวอังคารจากระยะไกลได้ เก้า. โมเดลธุรกิจ ใครจะเป็นคนจ่ายค่าไปดาวอังคาร ประเด็นสำคัญเชิงการเงินคือ แล้วภารกิจมูลค่าเป็นล้านล้านดอลลาร์แบบนี้ ใครจะเป็นคนจ่ายคำตอบคือไม่ใช่รัฐบาล แต่คือธุรกิจ SpaceX ใช้โมเดลที่ง่ายแต่ทรงพลัง คือสร้างบริการที่มีรายได้ในโลกจริง เช่น ปล่อยดาวเทียม อินเทอร์เน็ตจาก Starlink ขนส่งสินค้า ภารกิจของ NASA ทั้งหมดนี้คือรายได้ที่ถูกใช้เป็นเงินทุนสำหรับโครงการใหญ่กว่า นั่นคือการตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคาร เป็น business model แบบ self-funding ไม่ต้องพึ่งรัฐ และไม่ต้องเพิ่มภาษีประชาชน สิบเอ็ด. ความเสี่ยงที่ต้องยอมรับ แผนทั้งหมดนี้แม้ยิ่งใหญ่ แต่ไม่มีอะไรการันตีความสำเร็จ ความเสี่ยงมีทั้งด้านเทคโนโลยี การเงิน กฎระเบียบ และความเสี่ยงด้านความปลอดภัยของมนุษย์ แต่ถ้ามองในภาพธุรกิจ ทุกความล้มเหลวระหว่างทาง ยังคงสร้างเทคโนโลยีใหม่ที่นำกลับมาใช้บนโลกได้ เช่น แบตเตอรี่ที่ดีขึ้น ระบบขนส่งอวกาศราคาถูกลง การสื่อสารความเร็วสูงทุกมุมโลก และหุ่นยนต์ที่ทำงานแทนมนุษย์ได้ มูลค่าที่แท้จริงไม่ใช่การไปดาวอังคาร แต่คือเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นระหว่างทาง สิบสอง สรุปภาพใหญ่แบบนักวิเคราะห์ ทุกบริษัทของ Elon Musk สร้างขึ้นด้วยเป้าหมายเดียวกัน แต่แตกตัวเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้จริงบนโลก และแต่ละธุรกิจคือชิ้นส่วนหล่อหลอมภาพใหญ่ Tesla คือระบบพลังงานของฐานมนุษย์บนดาวอังคาร SpaceX คือระบบขนส่งและโครงสร้างพื้นฐานหลัก Starlink คือระบบสื่อสารระหว่างดาว Neuralink คือระบบดูแลสุขภาพและความควบคุม Optimus คือแรงงานหุ่นยนต์ ทั้งหมดนี้กำลังปูทางไปยังดาวอังคารอย่างมีระบบ ค่อยๆ เป็นค่อยไป และสร้างรายได้จริงให้ธุรกิจในทุกก้าว ปิดท้าย ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์ว่าคุณอยากให้ผมวิเคราะห์เรื่องไหนต่อไป ไม่ว่าจะเป็น Starship แบบละเอียด เศรษฐกิจอวกาศ หรืออนาคตของ Tesla และหุ่นยนต์ Optimus และพบกันในคลิปต่อไปครับ